พี่จริงนายยกโทษให้พวกเราเถอะนะพวกเราทำเพราะอยากให้พี่ได้หน้าต่อหน้ากู้เฟยหมิงถึงได้ทำไปนายดูคนอื่นสิมีความรักเปิดเผยกันโจ่งแจ้งแล้วนายล่ะ
นั่นสินั่นสิถ้าพวกเราไม่แขวนป้ายให้นายนายไม่แพ้ไปแล้วเหรอ
พี่จริงเรื่องนี้พวกเราทำผิดไปแล้วจริงๆอ่ะนายลองคิดดูสิกู้ไฟหมิงอวดแสงยานุภาพต่อหน้านายพวกเราทนดูไม่ได้นี่เพราะงั้นนายก็เห็นแก่ที่พวกเราหวังดีกับนายยกโทษให้เถอะนะ
ยกโทษให้เหรองั้นต้องดูว่าแฟนฉันจะเห็นด้วยไหม
ว่าแฟนมาจากไหน
แม้แม้กระทั่งกันเองยังหลอกได้
เฮ้ยหยุดพูดได้แล้วเขาเจ็บปวดอยู่
โอ้ย
ฮัลโหล
พี่ไปเห็นเรื่องในเน็ตแล้วใช่ไหม
<laughs> อ่า roommate นายน่ารักมากนะ
ขอโทษนะครับ ทำให้เดือดร้อนอีกแล้ว
ฉันไม่เป็นไร hot search อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันนี่
อืม
อ๋อจริงสิพอซุนปินอี้รู้เรื่องเราก็จะให้เลี้ยงข้าวให้ได้เลย
เมื่อไหร่ล่ะ
คืนนี้
งั้นผมไปตอนนี้เลย
อืม
<coughs> ซ่าพอยัง
พอแล้ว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 พี่จริงจะโกรธอีกเลยนะ
เดี๋ยวสีหน้าจะดูไม่ดี
แฟนนายเห็นแล้วจะโกรธเอาได้
คิดว่าอาศัยหน้าตางั้นเหรอ
แล้วถ้าไม่งั้นล่ะ เออไม่อาศัยไม่อาศัย
ก็ได้ งั้นวันนี้ปล่อยไปก่อนแล้วกัน
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยหนักแทบตาย เออ
พี่จริงช่างเหมือนทูตสวรรค์จริงๆ
ไม่ใช่แค่เหมือนนะ แต่เป็นเลยนั่นแหละ
พี่จริงนายรีบไปเถอะอย่าปล่อยให้แฟนนายรอจนร้อนเลยไปไปไป
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。